ทางช่องเป็นสื่อกลางแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ต่องวดน่ะเบลไม่ได้โทรหาเบลงานยุ่งมากเลยค่ะช่วงนี้
ครับ ครับผมครับ
ถ้าเกิดเพิ่งจะขึ้นบ้านไหม
แล้ว อ่า
ใช่ค่ะ
อ๋อยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ยินดีด้วย
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับเอางวดที่ผ่านมารวยไหม โอ้อันนี้กันปะ
บ่รวยแต่ว่ากะถูกอยู่จ้า <laughs> ถูก70
อ๋อ
ถูกเลขถูกเลขฝันเจ้าของฝันได้ตั้งแต่งวดก่อนนะคะงวดวันที่1พฤศจิกาฝันว่าเลขล่างออก70มันบ่ออก
ของผม อ่า ครับ อ่า
มันไม่ออกเนาะก็เลยตามงวดนี้มันก็มาออกอีหลีล่าง 70
อ่า ครับผมเอาจะลงคลิปหรือยังครับหรือว่า
ลงจากของเซียนพูดน้อยเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้า06หรือ07คะเบลจำไม่ได้เลย
เข้าทั้งบนทั้งล่างครับ06กับ 07
โอ้ โอ้ใช่ใช่ในตารางเนาะในตารางเข้า 06 07แต่ว่าที่เซียน
ครับผม แล้วจับ
ที่
ก็เข้า07ครับ70
ที่เซียนจับให้จับเข้าเฉพาะ70เนาะแต่ว่าในตารางน่ะมันมีครบเลย 06 07
ครับ ครับ
จ้าผู้ใดตามเซียนพูดน้อยของเฮาเลขตารางในตำนานนี้ก็คง นั่นล่ะที่บอกนั่นล่ะค่ะก็คือว่าเลขในตารางเพิ่นนี่ถันจับในนั้นน่ะถูกแน่นอนนะคะไม่บนก็ล่าง
นะครับ
บางงวดก็เข้าบนล่างบางงวดก็เข้าสามตัว มีนะคะ
ครับ
เฮ็ดหยังอยู่น้อเซียนเฮ็ดทำงานอยู่บ่ค่ะเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก
เพิ่ง มาถึงที่ทำงาน
อ๋อ
เข้า11 โมง
อ๋อจ้าจะขอรบกวนเวลา5 นาทีด้วยค่ะอ่ะขอตัวเลข
ครับผมแป๊บนึง
จ้า ว่าจะขอตัวเลขเซียนพูดน้อยเนาะงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2565นะคะ
ครับผม ฮัลโหลครับได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
ครับ แล้วต้องเอา ไอ้นี่ของผมลงด้วยนะที่ผมส่งไปวันแรกอะเดี๋ยวหาว่าไอ้นี่กันมาอีก
เดี๋ยวหาว่า
ตรงนี้
เขาลงก่อนแล้วจะไปว่า ไปเอาของเขามาอีกเบลชี้แจงก่อนแล้วกันว่า
ใช่ ใช่ใช่
เซียนพูดน้อยนี่จะส่งตัวเลขให้เบลหวยออกปุ๊บส่งทันทีทุกงวดนะคะแต่ว่าเบลเพิ่งจะได้โทรหาเซียนนะคะเดี๋ยวเบลจะแคปหน้าจอ หลักฐานทางไลน์นะคะว่าเซียนเบิ่นส่งมาให้เบลอีหลีเด้อถ้าไปซ้ำของอาจารย์ใดก็ต้องขออภัยหลายๆเพราะว่าเลขมันได้ตรงกันอีหลี
เนี่ย ครับ เอ่อ
<laughs>
เอายังครับเริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลยค่ะ
ครับผมครับเลขตารางก็ยังอยู่ในชุดเดิมนะครับมันหนีไม่ออกอ่ะหนีไม่ไปตัวเก่า ครับผมก็มี
นี่
9มี6มี3
9 6 3
ครับ074ครับ
0 7 4
ครับ จับชุด2ตัวมี6ชุดครับ
ค่ะ
90
90
97
97
93
93
07
07
03
03
73ครับ
73
2ตัวเน้นที่93ครับ
เน้น93
ครับ3ตัวมี6ชุดเหมือนกันครับ
ค่ะ
973ครับ
973
907ครับ
907
903ครับ
903
703ครับ
703
693ครับ
693
607ครับ
607
ครับ3ตัวเน้นที่973ครับ
เน้น973
ครับ
เน้นหางเดียวเลยเหรอคะ
เน้นหางเดียวครับ
อันนี้ก็คือที่เซียนเพิ่นจับเองเด้อค่ะในตารางนี่ถ้าคุณผู้ชมบ่มักที่เซียนเพิ่นจับนี่สามารถจับกันเองได้เลยนะคะในเลขตาราง6ตัวมี9มี6มี3มี0มี7มี4บนล่างไปกลับ
ครับ
เนาะค่ะ
ครับ ครับ
ลืมถามว่าเซียนถูกบ่ค่ะงวดก่อนถูกบ่จ้า
ถูกครับก็ถูกทั้งบนทั้งล่างครับ06กับ07
โชคดีนะคะ
ว่า พวกเลขเก่าผมจะไม่ตัดออกครับเพราะเป็นกันอะไรแค่นั้นนะ ว่ามันยังไงอยู่ในสูตรอยู่
จ่ายเต็มบ่ค่ะ
วันนี้ก็มี06 07เต็มครับของผมผมซื้อแต่ นี่เลยทั้งเปิดนะ
อ๋อ เขาเปิดขายแล้วบ่ค่ะ
คือของผม เปิดตั้งแต่ วันที่1เที่ยงคืนก็เปิดแล้ว
อ๋อเป็นใน ไมโครเวฟนะคะในไมโครเวฟเป็นบ่ค่ะ
ครับ ครับครับผม
จังไงล่ะชาวบ้านอย่างเราอย่างนี้ก็จะซื้อส่วนใหญ่เขาจะขายวันหวยออกกันเนาะ บานนี้ก็อั้นบานนี้ซื้อบ่ได้
ใช่ครับ
0770
เต็มไหมทางนู้นนะ
เบลก็ซื้อในไมโครเวฟเหมือนกัน เบลซื้อวันที่ 27 เบลได้ 80%
อ๋อ
แล้ววันนี้ลดเรื่อยๆจนบ่ขายเลยค่ะ <laughs> เบลซื้อทัน
ผมเข้าไป นี่แล้วเนี่ย 5-6 วันนั้นตัวนี้เต็มแล้วอ่ะ ผมก็ไม่คิดว่าจะดังเลยนะ
จ้า
ไปเจอเลขดังเขาอย่างไงอ่ะ งงเลย วันนี้ผมก็ว่ามีดัง
70
วันนี้ผมว่ามันจะดัง 393
ค่ะ
เห็นชนหลายเจ้าอยู่นะเนี่ย ตอนนี้ที่ของผมเปิดดูอ่ะ
อ๋อ เบลยังบ่ทันได้มีโอกาสได้เบิ่งของหลายๆเซียนอยู่ว่าตัวใดมาแรงตัวใดมาตรงกัน
7007เขาจะไม่นี่เขายังมีติดอยู่นะ บางเจ้าอ่ะ เจ้าที่เขาให้อ่ะ
ค่ะ
มันก็ยังตรงกับของผมอยู่ 07แต่เขาไม่ได้ให้ 70เขาให้ 07
ค่ะ
เหมือนกัน ครับเลขในตารางในที่จัดทุกอย่างทุกตัวเนี่ยไม่ได้ก๊อปปี้ไม่ลอกเลียนแบบของใครมานะครับ
ค่ะ ซ้ำกันเป็นเรื่องปกติเด้อสูตร
ย้ำอีกทีหนึ่ง <laughs>
ในตารางซ้ำกันได้นะคะ 6 ตัวนี่เบลก็เห็นของหลายสำนักอยู่นะคะ
ครับ
แต่ว่าจับคู่น่ะต่างกันอยู่แล้วครับ แล้วแต่ใครจะจับตัวไหนนะคะ ก็คือคุณผู้ชมนั่นล่ะ ที่เบลว่าบ่มักที่เซียนจับ เฮาก็หาประกบเอาในนั้นน่ะ มันถูกแน่นอนนะคะ
ครับผม ครับครับ
จ้า ท้ายคลิปแล้วค่ะ
ครับถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ ตรงนี้มันเป็นการคำนวณเลขคำนวณมา แต่ผมก็มั่นใจอยู่ ก็งวดนี้อาจจะมีแตกอ่ะ3 ตัว ผมว่า
3 ตัวแตกนะคะงวดนี้เซียนมั่นใจค่อนข้างที่จะมั่นใจเนาะ
ครับ